สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมารีวิว อี ที เอส Glock Magazine นะครับ อี ที เอส ย่อมาจาก Elite Tactical System นะครับ ตัวมันค่อนข้างโปร่งแสงนะครับผม สามารถมองเห็นได้จากภายนอกเลยนะครับ ว่าบรรจุกระสุนอยู่กี่นัด แล้วก็วัสดุค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ นี่ครับเก็บงานมาค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวจะลองเทียบกันดูนะครับ ว่าแมกกาซีนเปล่าของเดิมกับของใหม่แตกต่างกันยังไงครับ ก็มาดูด้านหลังนะครับ ดูตัวดูอะไร มันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยนะครับวิธีตัวแม็ก น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบสอง กรัมนะครับ ส่วนแม็กเดิมเนี่ยจะหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กรัมครับ เดี๋ยวลองถอดออกมาดูนะครับ สปริง อี ที เอส เนี่ยจะมีความยาวมากกว่าสปริงเดิมถึง สอง ข้อเลยนะครับ ลองดูกันเลยว่าแม็ก อี ที เอส เนี่ยครับสามารถบรรจุได้ สิบห้า นัดเลยหรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่าพอมาถึงนัดที่ สิบ เนี่ยครับเริ่มตึงแล้วนะฮะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นัดนี่โคตรตึงเลยนะฮะ มันมันใหม่ด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการปลดแม็กออกจากตัวปืนนะครับ โอ้โห ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ อื้อหือ แรงมากนะครับ เดี๋ยวลองมาดูแม็กเดิมครับผม แม็กเดิมนี่ แทบแทบจะไม่ออกเลยนะครับ ลองดูเจ้า อี ที เอส อีกครั้งหนึ่งนะครับ แหม่แรงมากนะฮะ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะครับ สำหรับคนที่จะ ซื้อแมกกาซีนนะครับ ท่านที่ชอบแบบไหนก็จัดไปตามนั้นเลยนะครับ